สวัสดีค่ะน้องๆ โอ้ยไม่ทันสามรัฐของเราเลยเนาะ เสียดายเนาะ เสียดายเนาะ พี่ทำไม่ทัน พี่ก็เลยบอกพี่ชอบ27พี่ก็เลยให้ไป27เนาะพอคำนวณคร่าวๆไปเนาะ แล้วก็0127อ่ะพี่ชอบแต่พี่ก็ลงไม่ทันหรอก พี่ก็บอกไป27ก่อน แล้วก็ให้3ตัวไปเนาะ ก็ไม่เข้าเสียดายเนาะ โอ้ตายแล้ว ไอให้ไป027ออก802 801เหรอ หรือว่าอะไรยังไง โอ้งง เห็นไหมดูแวบๆมาตะกี้เนี่ย จำไม่ค่อยได้อะไรอีกแล้ว สงสัยสมองเสื่อม อันนี้สามรัฐของเราค่ะน้อง เอ้ยไม่ใช่ เอาอีกแล้ว อันนี้ดาวีนะคะ ดาวี ดาวี ลองลุ้นอีกทีนึงนะ เล่นๆนะคะน้องๆ อย่าเอาจริงเอาจังนะคะ เล่นๆ พี่กลัว พี่กลัว นะ เนี่ย เราลุ้นกันเล่นๆนะ ลุ้นกันก่อนนะ อย่าเพิ่งเล่นนะคะ ลุ้นกันแบบไปสนุกสนุกกันนะคะ อันนี้ของปกติของเราเนาะ เมื่อคืนก็เข้า38เนาะ แต่รูดไม่เข้า รูดวิ่งไม่เข้าเนาะ เข้าแต่38ตัวเจาะของเรา แต่อันนี้เข้าทั้ง3ตัวเมื่อคืนเนี้ย ดาวีของเรา ทั้งบนทั้งล่าง ทั้งรูดทั้งวิ่งเนาะ เข้าเนาะเมื่อคืนนี้3ตัวแตกด้วย2ตัวด้วย2ตัวเจาะโหเมื่อคืนปังมากเนาะ เนาะ เราลุ้นพอลุ้นกันเล่นๆนี่ก็เข้าดีจังเนาะอ่ะคืนนี้เราก็ลุ้นกันเล่นๆอีกนะคะน้องๆค่ะ แค่แนวทางนะคะ อย่าจริงจังนะคะ น้องๆค่ะ พี่รีบทำ รีบทำทั้ง ลุ้นหวย เพราะพี่ไปห้างมาวันนี้ ไม่มีเวลาเลยไปร้านไทยมา ก็เลยมาถึงค่ำก็เลย มารีบทำให้เลย เนาะกับข้าวยังไม่กินค่ะ ยังไม่ทำไม่ได้สนใจเลย สนใจนี้มากกว่านะคะ น้องๆกลัวไม่ทันค่ะ กลัวไม่ทันไม่ใช่อะไรหรอกเนาะ เนาะเราไป ลุ้นเล่นๆกันสนุกๆนะคะน้องๆค่ะ นะ เดี๋ยวก็ลาวกาชาดถ้าใครละทันลาวกาชาดชุดนี้เลยนะคะ ไปเล่นเลยชุดนี้เลยนะ30ของเราเลยนะ นะ03เมื่อคืนก็03ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม นะ เออ แล้วจะมา03อีกเหรอ หรือว่าเราจะเล่นชุดนี้ดี แล้วแต่น้องๆค่ะ จะ67ไหม เออ พี่ว่าอะ เปลี่ยนใจ <laughs> เอาชุดนี้ไปเล่นดีกว่าจะคือกว่านะ67นะคะน้องๆ เพราะเมื่อคืนนี้พี่ว่าไปแล้ว330นะเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้แหละ03แล้วเนาะ วันนี้เราไปดีกว่านี้67ค่ะ67ค่ะน้องๆค่ะ67ดีไหม อ่ะเลือกเล่นเนี่ยงั้นก็เอาแค่3067เนาะสลับกันไปมาเนาะ63นี่เอา2ชุดรวมกันเลยเนี่ยไม่ต้องเอานี่มาวินก็ได้เนี่ย เอานี่เลยมาวินเพราะหัวมันจะเหมือนกันอยู่นะ นี่จริงด้วยขาดแต่3กับไอ้นี่เฉยๆเนี่ย3กับ8กับ9เนาะอันเนี้ย อ่ะเอานี่งั้นอะเอาตัวเด่นมาวินกันดีกว่านะคะน้องๆนะ0367ไปเลยอ่ะให้รวยๆปังๆกันเลยนะคะ จะวิ่งจะรูดตัวไหนก็ได้เนี่ยชุดไหนก็ได้เนี่ย นะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็มาแล้วจะมาอีกหรือไม่ก็0หรือก็3ไม่แน่ก็มาสลับกันเนี่ย มาเนี่ย มาอาจจะ3607อะไรก็ได้นะคะหรือ06ก็ได้นะคะน้องๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวไม่ทันนะคะน้องๆอ้าวรีบไปเตรียมตัวกันเผื่อทันกาชาดนะ เพราะว่าหวยกาชาดนี้2ชุดนี้จะเข้านะมี02เหมือนกันนะ02เหมือนกัน06ด้วย ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะเจอกันค่ะรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ